ครับ ตอนนี้เราอยู่ในบ้านล้างแห่งหนึ่งนะครับ แล้วจะมีพิธีกรคือคุณแตงนะครับ ไม่รู้ตอนนี้เขาเป็นลมที่เกิดจากการ โดนผีเข้าสิงเข้าไปนะครับทำให้ เขาสลบไป ตอนนี้เรายังออกไม่ได้ครับ ประตูมันล็อกนะครับ คุณแตงครับ ตื่นครับ ไอ้แตงตื่นเลยครับ
แสบตาไอ้สัส
เราจะมาถ่ายคนอวดผีกันนะครับ รายการคนอวดผีนะครับ เราต้องลุกขึ้นหาทางออกให้ได้นะครับ ทางหาให้เจอนะครับ
หากุญแจก่อนโอ้ย
เรายังไม่มีกุญแจเลยครับ เรามีแต่ไฟ เราต้องหากุญแจนะครับ แตงคุณแตงเปิดแก๊สดูสิครับ คุณแตง แก๊สครับไม่มีแล้วปิดปิดปิด เปิดแก๊สนะครับ แก๊สแรกครับ แก๊สสีเขียวครับ ไม่มีอะไรครับ เปิดแก๊สสองนะครับ เรามีเจอแต่ของอะไรไม่มีอะไรที่เป็นกุญแจเลยครับ ไม่เห็นกุญแจเลยครับ มีกระเป๋าสักคนตั้ง ไม่มีครับ